ยังบ่เฮ็ดหยังเนี่ย
ลูกปลาแล้ว
ฮะ
ลูกปลา
ห่วยคือบ่ปิ้ง
ต้องใส่จินตนาการมึงเนี่ยเห็นเกล็ดมันวะ
เอาไปปิ้งใส่ใส่เกล็ด
มีเกล็ดอยู่ดิ นี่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 
โอ
ป้ลาอย่างน้อยจะว่า
ย ปลามหัศจรรย์
เออปลาทองโกเนี่ยเลย
เอาไปทอดแกงเรา
เฮ้ย
เอาแกงเราเฮ็ดจังได๋มันปลาเห็นเป็นหยัง
ให้จับได้สามไม้แล้วอันนี้หัวปลามาทั้งพี่มีตาอยู่ด้วยตาเนี่ยเบิ้งนี่ตาอยู่นี่เนี่ย
บ่ตามัน
ตาเกลียดเกลียดเนี่ย
โอ้ตามันเฮ็ดคือแน่
ให้จับได้สามไม้ หัวนะฟังพี่บอต้องเอามาดอก
ว่า
ใส่จินตนาการเอาว่านี่เป็นหัวมันเนอะ
อ่า
คีบหาง
อ่า
ให้จับได้สามไม้หัวมันหันกลับหลังอ่ะ
เออ
เออคือจังหวัดมีนายพรานมาที่บ้านเหียนะมันตื่นเหียมันเลยหันกลับนะ
เออ เออ เออ
ให้จับได้สามไม้เอาลองเบิ้งเอาได้บ่
แก้ แค่นั้นสิวะ
เออได้บ่
เดี๋ยวกูขึ้น
เออ
ฮ่า
เฮ้ย
โอ้แซมซาวน้อยเกินไปพี่น้อง
เอ้ย
ยิ่งบอกอยู่
เอ้ย
หาว่า
เอาแม่
จับสามไม้
เอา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 สิเอา เอา
สองหนึ่งนะหมอสอง สาม
ยังนี่ยัง
ห้า อ้าวขึ้นยังล่ะเนี่ย
ปลายังไงไหม โอ้ยมั่วดอก
ห่วย
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
โมเมนป่าบ่
บ่แม่นแล้วมันก็บ่แม่นปลาแล้วมันกลายเป็นหยังแล้วเมื่อกี้
ได้วะ เป็นยังสัน เป็นไงวะ สองไม้ตี
สามสาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
อย่างนั้น
สาม
ขีบอันนี้คือบ่ไปน้ำหมู
ไปทางไหนของมันวะ
เออเอาไว้เอาไว้เอาขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้
ว้า จังไหนมันไปไหนมัน
ขึ้นไว้ขึ้นไว้เออดีละดี
พี่บอก โอ้ปลาเลยแหมกลับหัวพี่
เอ อ
อันนี้หันหัวไปพุ่นเนาะ
เออแมนอันนี้มันไหวมันไหวมันไหวทวนน้ำไปอยู่เนี่ย
โอ้ย เอากูแล้วบานนี่ เลอะเทอะนั่นเนาะ เลอะเทอะอีดี
เอาเอา
สอง
ปลาสองตัวเดียว
ห้า สามห้า
เออแม่นแล้ว
โอ้
พี่ใหญ่ขีบอ่ะโอ้
เป็นยังมันวะ งงเลยวะ แก้แค้นกูละวะ
ยอมไปป่าแซม ยอมซะ
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เขาอยากเฉลยแล้วเมีย
หันไปหันไปหันโอ้ยอยากเอาขึ้น ฮะ
ไม่ได้หรอกป่าแซม
กูง่ายแท้อยากแก้แค้นกูไว้แต่ว่า
หัวสมองพอลุยๆเนี่ยเนาะ
หาว่า นะเป็นแรงมันวะ
บอกแล้วให้กินมาม่าหลายๆมา
โอ้ย
เอาเร็วๆโอ้ย
บ่ยอมบ่ยอมได้บ่
โอ้
อ่ะยอมก็ยอม ยอมก็ยอมวะ
เฮ็ดอะไรล่ะบัดนี้
คิดบ่พอวะ ไปทางใดมันวะ
ปั๊บ
ลุกไปหันหนึ่ง
ได้หางแล้วดิ สอง
สอง
เด้นวายนี้แล้วเด้
อ้าว แรงความมันเลย
แป้งอยู่ไหนวะ
ง่ายแต่ โอ้แก้แค้นกูได้หรอครับ
เฮ้ย
ว่าไป
ไป
แก้แค้นเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าจบ